พี่จอนกำลังจะพาทุกท่านไปทานข้าวเที่ยงอ่ะคุณชมเห็นวิวสวยๆก็เลยอดไม่ได้ที่จะพาทุกท่านมาพักผ่อนชมวิวกันกับว้าวสวยๆกันเลยทีเดียวว่าวเนี่ยพี่จอนชอบมากมายเลยคุณผู้ชมเห็นเป็นไม่ได้เลยแหละ คนสร้างขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมแต่ภูเขาท้องฟ้าและเมฆไม่ได้มีใครสร้างขึ้นมาแต่พอมาแมปกันแล้วเนี่ยมันสวยงามลงตัวมากค่ะคุณผู้ชมใช่เรื่อตรงจังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมน,นี่เป็นร้านอาหารฟิวชั่นค่ะบรรยากาศส,สวย ออท่าการเขาต้อดชมที่วิวทิวพัศสวยมากค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศดีด้วยจริงๆแล้วที่นี่เขาจะมีที่พักด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือกําลังปรับปรุงอยู่ก็จะมีเฉพาะในส่วนที่เป็นร้านอาหารชมวิวอย่างเดียวที่เปิดอยู่แต่ตอนนี้ เขาเทมากค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นรวงข้าวทำแบบรวงข้าวเม็ดข้าวเลยค่ะคุณผู้ชมแลางคืนก็จะมีไฟยิบแบบสวยเลยอ่ะนิ้วมากมายคุณผู้ชมมาแล้วอาหารของเรานี่คือสลัดผักย่าง ตัวนี้ก็คือเส้นต่ำและนี่ขนมจีนผัดปลาทูไข่ฝอยภาพกลางบรรยากาศสุดซิกคุณผู้ชมมาอันนี้คือสลัดผักย่าง,งคุณผู้ชม ก็จะเป็นผักย่างมีมีผักมีเห็ดแล้วก็เต้าหู้ย่างก็ราดเหมือนน้ําเกรวีอแต่ว่ามีงาโรยหอมหอมอร่อยสว่วนนี้ก็คือส้มตำคุณผู้ชมแบบพุดีพคดีความจริงอยางได้ปูปลานะอืม ยังครับยังไม่ใช่ส้มตำรสชาติที่คุลิ้นมานานตัวนี้ก็คือขนมจีนผัดปลาทูไข่ฟอยอันนี้ก็จะรสชาติ บบผักมีเลยคุณผู้ชมแต่เพียงแต่ว่ามีปุปถูเข้ามาแค่นั้นเองจอนก,กินคนเดียวก็ช้อนกลงช้อนกลางเนี่ยไม่ต้องเลยคุณผู้ชมเปิดด้วมือกันเลยทีเดียวก็ามาจาก้ันนอคอ่ะถ้าเรามาทำงานแบบนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะหาอะไรที่ทานแล้วมันถูกอกถูกใจอ่ะมันยากนิดนึงอ่ะคุณชมมันก็จะไม่ได้หลังใจเหมือนที่เราทําเองนะทุกสิ่งอย่างถ้าเราทําเองแล้วก็จะอร่อยเองนักเรยนพอคุณชมแล้วจะหาวคุณจเจ้าทำกับข้าวอร่อยนะฝีมือเลยอ่ะถ้าให้พี่จอนทำเนี่ยก็บอกว่า เรสงสัยจะตกมากันหมดผัดขนมจีนปลาทูไข่ฝอยนี่รสชาติโอเคอยู่นะคุณผู้ชมคล้ายๆเรากินผัดหมี่บ้านเราเลยก็ถือว่าใช้ได้อร่อยมันก็จะเป็นอาหารที่เขาเป็นอาหารฟิวชั่นเนาะคุณผู้ชมที่เขาอ d แดปอ,า,อายุกมานะี่ยก็น่าตาดีสวยงามรสชาติก็ระด,ดับหนึ่งจ้ะ แต่ว่าส้มตำเนี่ยยังไม่ใช่มันเหมือนเอามะละกอมาลาดด้วยน้ำยำอะไรสักอย่างคุณผู้ช่แค่สตายเลยแต่ก็กินอยู่นะจะได้สั่งมาแล้วไม่หมดค่ะอาหารแต่ละอย่างก็ก็ไม่ได้ถูกนะคุณผู้ชมก็ถือว่าแพงอยู่ทีเดียวเลยแหละแต่ถ้าเทียบกับบรรยากาศแล้วก็ถือว่า โอเคเข้ากันอ่ะยำผักย่างเนี่เวิร์กสุดคุณผู้ชมนี่คืออร่อยสุดแล้วของบรรดา3อย่างที่สามรสชาติแบบเกาหลีเกาหลีเลยสำหรับคลิปนี้พี่จอนก็ขอขอบคุณวิวธรรมชาติสวยๆจากท้องนาของเกษตรกรแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e ให้พี่จอด้วยนะจ๊ะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะสวัสดีจ้ะ